หาระคือวิธีกำจัดความหลงความสงสัยความเข้าใจผิดในพระพุทธพจน์ ก็คือเป็นวิธีที่ทำให้หายหลงนะก็คือทำให้ฉลาดขึ้น ละวิจิกิจฉาคือจะไม่เคลือบแคลงสงสัยในคำสอนที่พระองค์สอน แล้วก็ความเข้าใจคลาดเคลื่อนเข้าใจเป็นอื่นในคำสอนก็จะไม่มี ในหาระที่พระมหากัจจยนะท่านยกขึ้นมาแต่ละหาระเนี่ยนะเกื้อกูลทำให้เราเข้าใจพระพุทธพจน์มากอย่างเช่นเทศนาหาระเรารู้เลยว่าพระพุทธเจ้าแสดงอะไร เพราะพระธรรมทั้งหมดนี่มันก็อยู่ใน6อย่างนี่แหละไม่มีเกินหรอกใช่ไหม1อาสาทะ2อาทีนวะ3นิสรณะ4ผล5อุบาย6อานัต กฎเกณฑ์ทั้งหมดเนี่ยนะถ้าจะย่อๆมาแล้วก็มีอยู่เท่านั้นจริงๆอาสาทะอาทีนวะนิสรณะก็คือประกาศอริยสัจ ผลถ้าพูดผลก็พูดมาจากเหตุนั้นแสดงทั้งเหตุแสดงทั้งผลอุบายก็คือเหตุ เพื่อให้บรรลุถึงผลนั้นๆส่วนอานัตก็คือบอกว่าชี้เหตุชี้ผลแล้วก็ยังไม่เอาก็ต้องสั่งกันหน่อยก็คำว่าสั่งก็คือแนะนำอะไรควรอะไรไม่ควรชี้ชัดออกไปเลย ทีนี้การเทศนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะก็ใช้บทที่เอามาแสดงก็เป็นคำๆเขาเรียกว่าบทก็พูดมาเป็นคำคำที่พระพุทธเจ้าแสดงเนี่ยนะเป็นสองอย่างคือเป็นคำถามกับเป็นคำตอบ บางอย่างก็มีผู้อื่นมาถามบางอย่างพระองค์ก็ถามพระองค์เองแล้วตอบพระองค์เองถ้าถามเองตอบเองเขาเรียกว่ากเถตุกรรมยตาปุจฉากับอนุมติปุจฉาถามเพื่อจะตอบเองอย่างหนึ่งถามเพื่อเรียกว่ารอคำอนุมัตินะ คือหมายความว่าคนอื่นเขาเห็นด้วยไหมสังขารเที่ยงหรือไม่เที่ยงนะเขาตอบบอกว่าเห็นด้วยว่ามันไม่เที่ยงจริงๆงั้นก็บทปุจฉาวิสัชนาแล้วก็คำหน้าคำหลังควรจะสัมพันธ์กันเนี่ยนะถามอย่างไรก็ควรจะตอบตามแนวนั้นไม่ใช่พูดแบบพระเจ้าอชาตศัตรูไปถามพวกปุรณกัสสปะนะเขาว่าไง ถามมะม่วงตอบขนุนสมะหลอถามขนุนสมะหลอตอบมะม่วงว่างั้น ก็ว่าไปถามเรื่องสามัญญผลไปตอบที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสามัญญผลที่ไปถามเลยเพราะ คำสอนของพระพุทธเจ้าบทหน้ากับบทหลังหลักคำถามคำตอบต้องสัมพันธ์กัน ทีนี้ในคำหน้าคำหลังที่สัมพันธ์กันอย่างนี้เนี่ยนะ ท่านถามเรื่องอะไร ก็ถามเรื่องอาสาทะอาทีนวะนิสรณะผลอุบายอนัตถ้าตอบเรื่องอะไรก็ตอบเรื่องอาสาทะอาทีนวะนิสรณะผลอุบายอนัตอีกเหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่าหลักการใหญ่ๆอย่างที่ว่าพระพุทธเจ้านี้ประสงค์จะให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยตรัสรู้อริยสัจเมื่อสัตว์ทั้งหลายตรัสรู้อริยสัจสัตว์ทั้งหลายก็จะพ้นจากกองทุกข์ฉะนั้นหลักการคำถามคำตอบเหตุผลทั้งหมดก็เพื่อจะอธิบายให้เห็นอริยสัจชี้ชัดในหลักอริยสัจอยู่นั่นแหละ ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะ แรกตรัสรู้กับใกล้ปรินิพพานควรจะเป็นร่องรอยเดียวกันใช่ไหม ควรจะอยู่แนวเดียวกันไม่ใช่ว่า มีความแตกต่างกัน พระพุทธพจน์ตลอดระยะเวลา45พรรษาไม่มีความแตกต่างกันเลยประดุจทองที่หักตรงกลางทองแท่งที่หักตรงกลางเนี่ยนะก็เนื้อนี่ก็เหมือนกันไม่มีการขัดแย้งกันไม่มีอะไรเนื้อหาสมบูรณ์บริบูรณ์หมดเลยไม่ต้องแก้ไขไม่ต้อง เพิ่มเติมอันนี้เรียกว่าเป็นอนุคีติเนี่ยนะเป็นความสอดคล้องความเหมาะสมความสมควรที่เรียกว่าเอามาท่องเอามาสาธยายเอามาใคร่ครวญได้เลยจะจำสูตรที่พระองค์ตรัสในพรรษาแรกหรือพรรษาสุดท้ายเนื้อหาก็คงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเพราะนั่นเป็น สัจธรรมแต่เป็นสัจธรรมระดับอริยสัจธรรมไม่เหมือนสมมุติสัจจะนะ สมมุติสัจจะนั้นมีการเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัยอย่างเช่นกฎหมายเนี่ยนะเป็นสมมุติสัจจะมันกฎหมายก็จริงไหมจริงแต่จริงในแง่ตัวบทกฎหมายแต่ว่าความจริงอันนี้ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสมของแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่อริยสัจจะนั้นเหมาะสมโดยประการทั้งปวง ไปลดของพระองค์ก็ไม่ได้ พระองค์ท้าเลยนะ ไม่มีสมณพราหมณ์คนใดเนี่ยโดยชอบธรรมเนี่ยไปลดว่าอริยสัจคุณเหลือ3ก็พอ บอกไม่ครบนะมันขาดไปข้อหนึ่งควรจะ5อันนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมพอดีเป๊ะเลยสมควรแล้วเนี่ยนะเหมาะสมที่สุด อนุคีติความสมควรนี่สำคัญมาก ทีนี้เมื่อการกล่าวบทธรรมทั้งหลายการสาวไปหาปัจจัยหรือสาวไปหาต้นเหตุนี่สำคัญมาก ท่านจึงแสดงปทัฏฐานะหาระเป็นลำดับต่อมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราฟังเรื่องอะไรนี่ควรสาวไปหา ต้นตอหรือต้นเหตุต้นตอต้นเหตุนั้นเรียกว่าปทัฏฐานหรือเหตุใกล้อะนะใกล้ๆอ่ะ ก็สาวไปหาเรื่อยๆแต่ว่าเหตุใกล้ที่พระพุทธเจ้าเน้นเอามาแสดงในเหตุใกล้ของอะไร เหตุใกล้ของวัตตะกับวิวัตตะว่าวัตตะนี่มีเหตุใกล้เป็นอย่างไรวิวัตตะเหตุใกล้เป็นอย่างไรหลายท่านสาธยายอาทิตตปริยายสูตรมาเนี่ยนะ คำสอนในอาทิตตปริยายสูตรเนี่ยเป็นเหตุใกล้ของวิวัตตะ ลักษณะนั้นการพิจารณาตามแนวนั้นเป็นเหตุใกล้ของวิวัตตะนะ แต่ถ้าโลกะนิโรธสูตรเนี่ยทั้งเหตุใกล้ของวัตตะกับ วิวัตตะเพราะแสดงทั้งความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ความเกิดขึ้นแห่งโลก ความดับทุกข์ความดับโลกอันนั้นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ความเกิดขึ้นแห่งโลกอันนั้นเป็นวัตตะเรียกว่าเหตุใกล้ของวัตตะส่วนความดับทุกข์ความดับโลกอันนั้นเป็นเหตุใกล้ของวิวัตตะ